สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับผู้ป่วยยายนิวเก่าละจ้าพี่น้องจ๋ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดี รอยยิ้มอันมีความสุขพี่น้องบอสซ้อเพิ่นขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจมื้อวานนี้เพิ่นก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะพี่น้องจ๋าอัน เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจหลายหลายบอสบอยแล้วก็ว่า สี่พันกว่าคนพี่น้องสุดยอดมากบอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อบอสบอยแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมกับซ้อแอนเพิ่นก็ถามกันว่า ไปแสดงไสมื้อใดจะพ้อกันน่าฮักน่าฮักพี่น้องบอสกับซ้อเพิ่นหยอกกันเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้าแล้วกัน ซ้อแอนเลากันว่ามื้อวันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นก็จะกลับไปแสดงแล้วเพิ่นก็จะได้กลับไปนอนบ้านอยู่ขอนแก่นน่าฮักคักพี่น้องบอสบอยแล้วก็ว่า อันแวะกินข้าวอยู่ปั๊มบ่อยู่นำกันอีกจักยี่สิบนาทีก็ยังดีเด้ว่าซั่นพี่น้องน่าฮักคักที่เห็นกันนั่นหกชั่วโมงว่าซั่นเลาว่าแล้วเลาก็ อัน ไปแยกย้ายกันไปแสดงเนาะพี่น้องแต่ว่าก็สิได้เจอกันอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อพี่น้องจ้าเพราะว่าก็สิกลับไปนอนบ้านอยู่ขอนแก่นซั่นซ้อแอนว่าหกชั่วโมงแล้วก็ไปนอนบ้านว่าซั่น น่าฮักคักพี่น้องบอสบอยซ้อแอนเพิ่นแยกกันทำงานเนาะพี่น้องจ้า เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องสู้ๆเด้อล่ะครอบครัวอบอุ่นจ้าลูกสาวสวยน่ารักจ้าทั้งสองคนเลยพ่อบอยแม่แอนสวยหล่อน่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักมากค่ะสู้ๆนะคะเพราะว่าเพิ่นก็ต้องแยกย้ายกันทำงานพี่น้องน่าฮักคักบอสกะซ้อเพื่ออนาคตครอบครัวเนาะพี่น้องจ้า ขอให้พี่ทั้งสองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีปีใหม่ขอให้รักกัน ให้มีความสุขหลายๆเด้อลาบักลาสมกันดีคักน่ารักที่สุดเลยค่ะ เหมาะสมกันคักพี่น้องจ้าบอสบอยซ้อแอน น่ารักจังเลยสวัสดีค่ะต่างคนต่างมีหน้าที่ต้องทำขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆปังๆทุกคนเด้อจ้ารวยๆจ้าสิปีใหม่เราก็ขอให้มีความสุขหลายๆเนาะ เฮงๆปังๆทักทายนะคะขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆปีใหม่แล้วเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะเฮงๆปังๆรวยๆทั้งสอง คนพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน ฮักคือเก่าจ้ารักและติดตามเสมอจ้าบอสบอยซ้อแอนขอให้เฮงๆปังๆรวยๆด้วยจ้าสู้จ้าอยู่ไกลแต่กายแต่ใจก็อยู่นำกันตลอดเนาะจ้า งานคือเงินจ้าเงินคืองานสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ส่งหัวใจ ให้รัวๆบอสบอยซ้อแอนตาฮักคักพี่น้องจ้าเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ยิ้มหัวตาฮักนะฮักรอยยิ้ม เฮ็ดให้มีความสุขเห็นแล้วก็ยิ้มตามพี่น้องเพราะเราเป็น เอฟ ซี ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องน่ารักที่สุดเลยขอให้มีความสุขมากๆเด้อจ้าน้องบอยน้องแอน สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณบอยคุณแอน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆรวยๆจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง แม่นพี่น้องจ้าก็ขอให้ บอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆรวยๆด้วยจ้า เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางสุผู้สุคนพร้อมทั้ง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้ออยู่ดีมีแฮง เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางคือกันจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย